สวัสดีครับ แอดมิน Turbo พามาดูรถ New Xpander GT สีเทาดำ คันนี้ติดตั้งชุดแต่งรอบคันนะครับ แต่ว่ายังติดตั้งอุปกรณ์ไม่เสร็จนะ ผมพามาให้ทุกท่านได้ดูกันก่อน นี่ครับ สวยๆครับคันนี้ ชุดแต่งด้านหลังครับเป็นท่อคู่ สวยๆเลยคันนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูภายในรถกันครับ นี่ครับภายในรถ มี Cruise Control Multifunction ที่พวงมาลัย แอร์ดิจิตอล เบรกมือไฟฟ้า เบรกออโต้โฮ คอนโซล เบาะหนังสะท้อนความร้อนนะครับ คันนี้ไปดูแถวสองกัน เปิดเข้าไป นี่ครับแถวสอง แถวสามนั่งได้จริงนะครับ เจ็ดที่นั่งนั่งได้จริง สะดวกสบายแน่นอน อันนี้เป็นแอร์ครับ เย็นสบายฉ่ำๆแน่นอนครับ ผมพาดูคอนโซลหน้าอีกทีหนึ่งนี่ แอร์ดิจิตอล หน้าจอ Android รองรับ Apple CarPlay Android Auto พวงมาลัย Multifunction สวยๆเลยครับผม